กับเครื่องตาบอด
ใช่ตัวน้องแหน่งน้องแหน่งหรือเปล่า
หึไข่ทองเหรอ
<laughs>
ผมปั่นเครื่องหน้าบ้านเล็ก
ดิน
ลิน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 
หมวกปีกป่ะ
เจอพี่บ้านใหญ่
มันตาม
ใครอยู่ตรงนี้ขอโทษโอ้ยเชี่
ไม่ทืบเครื่อง
มาเลยมาเลย
ยตกใจหมดเลย
มาเลยพี่มาเลย
ล้มว่ะ แม่งเจ็บแล้วจุกยากอะตัวเชี่ยเนี่ย
เอ๊ะอยู่เครื่องไหน
หลังบ้านใหญ่
อือหืออยู่ตรงไม้เลย
มีใครล้มไม้ได้ไหมน่ะ
โอ้ ไม่ทันเพิ่งออกมาเมื่อกี้
โอเค
กำลังจะแขวน
เฮ้ยปลอดกำบังได้ไงอ่ะเพื่อนแท้ตลอดไปอ๋อผมเป็น
มันไปข้างล่างไปบ้านเล็ก
ไอ้นี่
หนูไปช่วยพี่เอ
มันไปตาม
ชัวร์
ทำเลย
ขาแมงมุมมันไปตามขาแมงมุม
เพื่อนแท้ตลอดไป
สืบเครื่อง
ครับผม
ว่าจะกลับมาแน่เลย
ทึบไม้ทึบไม้
ไปสักที่ไหนมาเบลเต็มแขนเลยขาดด้วย
ไหนแขน
แขนรอยสักหรือผ้า
<laughs>
หายนะ killer
เบล
ถุงมือ
หายนะ
หนูครอบไว้หนูครอบ
โอ้โห
หนูครอบ
ไอ้เชี่ย
อะไรวะ ถูกครอบอะไรวะ
เบลครับ
ไอเรามันก็อีโก้สูงซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นเลยเอ้พี่กำลังไปหา
อยู่ไหนอ่ะอ๋อไม่เห็นใครสักคน
เนี่ยพี่วิ่งไปหาพี่วิ่งไปหาพี่วิ่งไปหา
อ๋อเห็นละ
มันกระดูกแตกคิวใหม่หมดเลย
เฮียเกินเฮียเกินวาร์ปหลอก
ตำแหน่ง
บนขวาบน
ขวาบน
มาถึงฮุกนี้ปะวะ อันนี้มันฮุกกันนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขวานขวาบน
ไม่
โอเคครับ
โอ้ยอยู่ดีตาผมก็จะปิดเหรอพี่ส้ม
ขวาน
โอ้โห
ฮิวแล้วโดนฮิวแล้วเคิมจัด
เชื่อ
เออ จะหลับ
มาไหมลงมาล่างไหมแจ๋ว
มันลงไปตรงกลาง ลง
ลง
พี่ช่วย พี่มีฮิวเร็ว
อ้า
เอ๊ะทำเครื่องระเบิด
วผมง่วงจริงถ้าแบบเนี้ย
พี่ฮิวพี่ฮิวพี่ฮิว
ไม่ใช่มันมาเลย
เบลมันมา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 ไป
มันซ้ำเลย เอ้ยผีตีนหิน เมื่อกี้เห็นนะ
มันจะติดพี่นี่แหละ สัตว์เอ้ย
โอ้โห
ผีติดหินได้ไง
โอ้
เอ๊ะบอกตำแหน่งเครื่องหน่อยตรงไหน
บ้านกลางบ้านใหญ่
เออยู่บ้านใหญ่
โอเค
ขอปั๊มเสร็จแล้วครับ
มาฝั่งนี้ดิ
ผีหาย ผีหาย
เฮ้ยผีมา
เฟด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้
ผีไม่หาย ไอ้เหี้ยผีมาพี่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 
ไม่ได้แล้วไม่ได้ ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่
เออ
เดี๋ยวพี่จะขึ้นบน
อ๋อมันจะไม่วนกลับมานะ
เฮ้ยกลับไม่ตามพี่
ไอ้ ไอ้ผี
เขาเดินไปไหนของเขาวะแจ๋วอยู่บนเหรอ
เดี๋ยวอ้อม
อยู่ล่างบ้านเล็ก
แล้วไม่ผีมันขึ้นบนวะไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วหนูหนีใครอยู่เนี่ย
ผี ยังมึนเลย
หนูหนีตัวอะไรอยู่เนี่ย
ตามผมอยู่คุณหนีอะไรกัน
ผีแม่งเอาฮาแล้วอ่ะ
ไม่พวกคุณอะฮะเกินปุยมุย
เออ
งงเลยผีมันขึ้นบนผมก็ไม่ได้ตามไปนะ
วิ่งหนีผีผีอยู่กับไผ อยู่กับผมเนี่ย
มาแจ๋วมา สักครู่ครับคุณผู้ชม ฮิวเด็กไป
เฮ้ยเฮ้ยผีมา ผีมาติ้ง
ทำไมพอฮิวแล้วมึงมาตลอดเลยวะ
ผีมาติ้ง มีเนื้อคอรี่เหรอ
โดดหน้าต่างไปแล้ว
เออ เออ
ทำไงกับคุณ ทำไงกับคุณ
เออ เออ
เฟด
แล้วทำไมเบลยังอยู่ศาลานี้อยู่ล่ะทำไมยังไม่ฉีก
ไอ้แจ๋ว
เอามันไม่ไปสักทีอ่ะ
เหมือนจงใจกวนตีนผี ได้ป่ะได้ป่ะ ถ้างั้นคุณส้มมา
เฮ้ย ไอ้
ส้มอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลัง
ออกไปเครื่องนู้นเหรอไม่เครื่องผมกับเครื่องเอก็เสร็จอะมันไม่มาด้วยกัน
พี่เอซ่อมขวาบนอยู่
เนี่ย
โอเค
มันขวัญใกล้ๆพี่เอนะระวัง
ก็มาดิเข้ามาดิ
ขวัญ
โอ้ย
มีภาพด้วย
นี่ไงโอ๊กโอ๊ก
ผมคงไปช่วยไม่ได้รอแป๊บนึงให้ปอกกำบังหมดก่อนนะ
เฮ้ยหนูไปดึงได้หนูไปดึงได้
มันไปหาคุณส้มเสร็จเป้าเสร็จเป้า
ล้มสอง ล้มสองไม่เซ็งไอ้เชี่ยเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับไปซ้ำเอง
เบลมาเครื่องนี้เบลมาเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จเลยก็ได้ จะเปิดลีลีนทำงานนะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไอ้เชี่ย
มาไล่คุณส้มอยู่พี่ต้องรีบไปปล่อยเครื่องก่อน เอ๊ะมาดิ
เอาอะไรอะไรก็ได้
แป๊บเดียวหิวแป๊บเดียว
โอ้ โหผมล้มตรงไม้
กำ
โอ้99
ได้ว่ะ ไม่ได้อีก
เรือรถ
ก่อนฮุกได้นะมันเอาฮุก
กูเป็น
ตรงนั้นแหละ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 ตรงสวย
มีปะ พี่ไปบล็อกพี่ไปบล็อกมันพี่ไปบล็อกมัน สุดยอด
วาง
อ้าว เอ้ยแล้วมาเอาผมได้ไงเล่า
เอ้ระวัง
เอ้า
มันไม่ให้เครื่องเสร็จมันไม่ให้เครื่องเสร็จมันไม่ให้เครื่องเสร็จ
ซ้ำศาลาซ้ำศาลาซ้ำศาลา
แต่ผมคานออก
กลับไปซ้ำเครื่อง
แจ๋วแจ๋วซ้ำเลยแจ๋วซ้ำเลย
ผมคานออก
โอเค
ไปศาลาไปศาลาไปศาลา
ได้ป่ะแจ๋วได้ป่ะ
ซ่อมครบพี่ซ่อมครบพี่ซ่อมครบ
แจ๋วซ้ำเลยซ้ำเลยแจ๋ว
ไม่มันอุ้มพี่หลุดเอซ่อมเลย
เดี๋ยวพี่ไปดึงพี่ไปดึง
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงยังไม่ได้ครบผมคานออกจากคุกอยู่
เสร็จเสร็จเสร็จผีมาศาลาผีมาศาลา ผีมาศาลา
เออ โอเคไม่ได้มีใครมี
ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลยฮิวกันเลย
ไอ้เหี้ยพี่
ไม่หิวไม่ได้
ซ้ายบนกับขวาบน
มารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อยดิ
ใครไปรับมาเจ็บทั้งคู่เนี่ย
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เลือนรถรัวๆเลยว่ะ
มึงติดตลกปะเนี่ยมึงไล่กูอยู่แล้วมึงก็ฉีกไป
ไปไปไปขอโทษกระจกบนมันเป็ดแล้วมันเห็น
เฮ้ย ผมเสร็จยัง
ไปเลยไปดึงไปดึงกันไปดึงมันกลับไป
อย่าดึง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 อย่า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 
มันกลับไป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 
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงอย่าอย่า
อย่า อย่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็พี่
ดึงก็โดนตีซ้ำก็ต้องครบใหม่ไง
ขี่มา ขี่มา
ก็แล้วมันซ้ำไหมเล่า
ประตูขวาบน
เรียบร้อย
เออ
ขอประตูขวาบน
แตก
คนอะไรอยู่ดีๆก็คาดการณ์ล่วงหน้าไปเรื่อย
ก็มันอุ้มมันก็หลุดไงเมื่อกี้มันทิ้งแล้ว
อ๋อ กูว่าทำไมห้ามผมดึง
ประตูขวาบนกำลังเปิด
สถานการณ์ตอนนี้กำลังต้องการความช่วยเหลือ
เนี่ยดึงได้เนี่ยพี่เปอร์
ฮะให้พี่ดึงเหรอ
ไม่ใช่ให้คนมาดึงพี่เปอร์
ไม่ทันแล้ว
มาชิบหายแล้วมัน
ได้ละ
สองคนเปิดประตูกันหมดเลย
เห็นมันเห็นมันเห็น พี่
ไปประตูไปประตู
เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้า
ไปทางคุณส้มเอ๊ะเบลมา วิ่งมาดิวิ่งมาดิ
เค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 
เฟดไปทางคุณส้ม
เคเคเค ประตูนี้99
เออดึงใครก็ได้ดึงใครก็ได้ก่อนเลย ไป ช่วยคุณส้มไป
มันกลับไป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 ฮุก
โอเคโอเค
ผมไปเปิดประตูต่อ
โอเค
มันมาฝั่งพี่เออะ
มันเอาพี่เปอร์มันเอาพี่เปอร์
โอเคโอเค
หนูช่วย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 พี่เปิ้ลไปประตูพี่เอส้ม
เอ๊ะมาประตูพี่นะเอ๊ะมา
โอเค
ได้
ประตูพี่นะ
โอเค
ได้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 ไปประตู
เปิดอยู่
เอากลับ
เบล
เฮ้ยใครกันมารับหน่อย
เบลไปเบลไปเบลไป
มี
<laughs> ประตูไหนเปิดประตูไหนเปิด
ไม้อยู่ ประตูซ้ายบนซ้ายบนครับ
สายบนสายบน
โอเคโอเคกำลังวิ่งไปซ้ายบน
เบลมันตามพี่ว่าเบลบล็อกพี่เบลพี่ส้มอ๋อพี่ส้ม
หนูอยู่หลังพี่หนูจะบอกยังไ
พี่ส้ม
นี่ไ
ง
<laughs>
งบล็อก
ปากกระชูด
บล็อก
หนูถอนฮุกได้หนูถอน
แจ๋ว
บล็อก
ฮุกได้หนูถอนฮุกได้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 
เฮ้ยผมหลุดออกมาผมหลุดออกมา
ต้องการฮิว
ผมหลุดออกมา
ฮิวพี่หน่อย
มันไปฮุกเอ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 
ฮิวพี่หน่อย
อ่ะฮิวฮิวเลยฮิวเลย
ต้องฮิวต้องฮิว
หนูตื่นเต้นอะไรกันวะ
ไม่งั้นพี่ช่วยไม่ได้อ้าวแล้วหอยจุ๊บออกไปแล้วเหรอ
โอ้ เออผมหลุดผมหลุดผมไม่ตั้งใจ้
โอ ย
มันไปแล้วมันกลับไปตรงคนฮิว
เหตุการณ์เดิม
มีคนกรีดเนี่ย
ไม่ได้ว่ะ
พี่ไม่ได้ปะ
ออกเลยวิ่งออกเลย
แล้วหนูมาทางนี้แล้วอะ
เอาเหรอถ้างั้นก็ไม่เป็นไรมันน่าจะมาหาพี่
ใช่ใช่ใช่ไปหาพี่เปอร์
โอ้ไดฮาร์ดก็ไม่ทัน
อย่า
ก็หนูส่องได้หนูส่องได้
ไป
เฮ้ยไม่
หนูส่องไฟฉายได้ไม่เยี่ยมันหันหลังมันหันหลัง
regroup มันหันหลังมันหันหลัง ไป regroup ไป regroup
เบลมานี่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 เบลกลับมา
ไม่งั้น
เบลกรีด
ไม่ทันไม่ทันไอ้แจ๋วไม่ทันไอ้แจ๋วช้าคุณส้มมา
เบลกรีดเบลกรีด
หนูวนได้ปะ เฮ้ยมันมาหาหนูมันมาหาหนูหนู
มาหาเบลมาหาเบล ส้มมันมาหาเบล
ย้อยออกหนูย้อยออก
ไปนู้นเลยไปนู้นเลยไปนู้นเลย
หนูย้อยออก
ขวาขวา
ออกเลย
มันกลับ
มันกลับไป
ออกเลยออกเลย
มันกลับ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 
มันกลับไป มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
โอ้ยดี killer มันไม่เฝ้า
เปิด ประตู ไอ้เหี้ย ผมกลับไป
ฮะ
เฮ้ยไปจริง
ไปแล้วหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
อะไรเหรออะไรเหรอ
ไปทันนะ
ลองกลับไปประตูเดิมน้องก็ได้
อ้าว คุณส้มอยู่ไหน
ใช่พี่กลับมาประตูเดิมแล้วเอ๊ะอยู่ประตูนี้แล้ว
ประตูนี้ว่างนะ
มาประตูน้อง ประตูน้องโอ้ยพี่ส้ม
ไอ้
บอกว่าประตูโอ้โห
ไอ้นะ
ไม้ไอ้เบลไม้
เอามา
ล้มไหมเหรอ
โอ้โห
ไม่ทัน
ประตู
ไม่ทันละ
เอาเพื่อนเพื่อนแท้ตลอดไป เพื่อนแท้ตลอดไป เหรอ
ประตูว่างไม่มาไปประตูนู้น
เอ้าเดี๋ยว เรียบร้อย
อะไรของทีมงานกูวะเนี่ย เขาเล่นอะไรกันอะ
เรียบร้อยเบล เออ
เอ
เออ
เอ
เออ
เอ
โหเมื่อกี้นี้พับไม้ไม่ได้ถ้าพับไม้ก็รอดแล้วกะว่าพับไม้แล้วออกเท่ๆเดี๋ยว
นี่กูไม่อยากออกเลย <laughs>
วิ ถ้าไม่ดอกอีกคนนึงนี่ฮาเลยเนี่ย
ผมสภาพนี้ไม่อยากออกกันละเอาจริงๆอะ
เออ
เราถือว่าเรารอดนะเมื่อกี้นี้
ผมถามหน่อยทำไมคุณส้มไม่มากับผม
ผมอยากออกประตูนู้นอ่ะผมอยากเท่ๆ
<laughs> โอเคเคลียร์และไอ้แจ๋วอะเราทำอะไรอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แจ๋วแจ๋วยืนรอแจ๋วยืนรอชม
เดี๋ยวรอช่วย
เออแล้วไม่เสือกมีฮุกตัวนั้นทำไมก้อน โอ้กะว่าเมื่อกี้
อ๋อเนิร์สคอลลิ่ง ถึงว่าพี่เปอร์จับหนูทีไรแม่งมาทุกที
มันเห็นไอ้นี่ไงออร่าไงเอบอกอยู่ออร่ามันลดอะ
อืม
มาใหม่เกมนึงเอไหวไหม
ได้ได้ได้
ไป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 
เอ
ถ้าอย่างนั้นจะไปแปรงฟันนอน
ผม จบเกมนี้ผมไปปลูกผักต่อผมอยู่
เอ้า
อยากทำอะ เกมมา ผมอยู่ห้องป3/2
โอ้โห พี่เปอร์เครื่องอยู่ไหน
กูว่าเกิดพร้อมเลย
ผมอยู่ห้องปูนแตก
สวัสดีจ้า
อุ้ย
เฟดเอ๊ะลินอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะหันหลังมา
เดี๋ยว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 
นี่หันหลังมาทำไมอ๋อ
ตัวเดิมป่ะ
ผมอยู่ห้องเคมี
อยู่ห้องเคมีได้เลย
เอามันทะลุไม่ได้เหรอ
โอ้มันมามันมามันมาเบลมันมาแอบ
เฮ้ยนี่เราจะเจอลินตลอดไปเหรอ
ดินอีกแล้วเหรอ
ไปเร็วห้องข้างๆมีเครื่อง
มีผีด้วยตรงนั้นอะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาไปแล้ว พี่ส้มเขาหลอนไปเองเนี่ย เอ้ยเฮ้ยผมกลัวระเบิดจังเลยผมนั่งตาจะหลับเนี่ย
แข็งเลยแข็งเลย
เดี๋ยว
แข็งเลยแข็งเลย
บอกแข่งไอ้แจ๋วออกปล่อยมือคนแรก
<laughs>
อ้าวไม่เจอเหรอ นึกว่าโดนเจอ
วิ่งเล่นอยู่
เฮ้ยลักษณะพี่เปอร์อะ เราแซงเราแซง
โคตรเซียน
จริง
มันมาแถวนี้แต่มันก็ผ่านไปอ่ะ
เรียนโคตรเซียน
มันวางแถบอยู่เปล่า
ลงข้างล่างอยู่
เฮ้ย
ระวังนะ
ไอ้เหี้ยทำไมเครื่องเสร็จแล้วกูเห็นออร่า killer อ่ะ
อ้าว
ใช่ใช่ปะ
โอ้โหชัดเลย
แสดงว่าเขาจะให้ค่าพี่เปอร์เว้ยทุกคนรู้หน้าที่ใช่เปล่า
เย้ รู้รู้รู้จะไปเลยซ่อมเลย
เย้
หยุดกู
โอเคโอเค
ซ่อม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 ให้เสร็จซ่อมให้เสร็จ
ซ่อมซ่อมเลยทุกคนซ่อมเลยซ่อมเลย เดี๋ยวเราบอกผีว่าเราช่วยฆ่า
<laughs> ขอบคุณมาก
ไหนวะเครื่อง
สำหรับน้ำใจอันนี้
ไม่จำเป็นต้องรักกันขนาดนั้นใช่ไหม
เอ้า โทษครับ
เอา
เอ้า
ใครต้องเอาเลย
<laughs> ใครเขามาผัวพันแล้วก็ไม่ <laughs> ผัวพันให้สุด
จะวิ่งไปแล้วก็มีคนมาพับไม้ใส่ผม
โอ
ผัวพันไม่สุด้
ย เจอตัวแล้วคุณส้มนี่เอง มึงจะแขวนกูทำไม
ฮะ
killer
จบตานี้
พี่ก็ตามพี่ส้มว่ะเอาว่ะ
ใช่
หนูอยู่ในพุ่มหนูอยู่ในพุ่มส้ม
ไอ้เหี้ยล่วง
เบลช่วยพี่เปิ้ลได้เปล่า
อ้าวโอเคได้หนูลงมาช่วย
มีจับแน่นด้วย
เอ๊ะทำอะไร
รอช่วยพี่เปิ้ล
เออยู่ข้างเครื่องไง
รอทำอะไรรอซ่อมเหรอ
ลองจะช่วย
ใช่เครื่องอยู่ตรงนั้น แหวน มันกลับไปโฮมพีเปอร์
โอ้โหทันไหมเนี่ย
หายตัวไปแบบอย่างไวมาก
มารับเอ๋ ฟังให้ต่อทีนี้มีแทง
อยู่กับพี่
เอ้ย
หลังวะ มีแทงหลังวะ
ลง
มี
เอฮิวเลยเขาไล่พี่เปอร์อยู่
เฮ้ย แม่งเอ้ย
หลงคิด
แทงหลังนะอย่าลืม
นี่ผ่านแล้วพี่
ไอ้แจ๋ว มาทำอะไรตรงนี้
นี่ใช่ไหม
มึงถามกูมีแทงหลังไหมแต่มาล่อ
ไม่ใช่
killer ไปเนี่ยนะ
หนูไม่ได้ล่อหนูนั่งหลบไม่คิดว่าพี่จะวิ่งกลับมาทางนี้
นั่งหลบตรงเนี้ยนะ
แล้วเขากลับมา
ล็อกเกอร์มันมืด
พี่ส้มเห็นสถานการณ์ไหม
ซ่อมเลย
<laughs>
ตกลงใครไปกินเหล้ามากันแน่วะเนี่ย
แหวน ทันปะทางหลังหมดยัง
5 4 3 2ไม่อุ้มด้วยใช่ไหมโอเค
เออเอาโหแล้วแม่งลีลา
ได้มาพวกหนู
หมด
เข้าไปละ
อ่า
กำลังไปฮุกไหมหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ไปไหนวะเรื่อง
โคตรเร็ว
ขอบคุณครับผมครับ
หนูก็จำไม่ได้ว่ามันมี
เอ้า ดูสิดูเขาวิ่งไปสิเขาไม่หันมา
เอ้า กำ
หนู
เสร็จแล้ว
หนูลืมว่า
เข้ามาเข้ามา
มา
มันตีล้มและกรีดหนูนั่งอยู่หน้าพี่เปอร์โคตรหาเลย
โอ้ยซ้ำเครื่องให้หน่อยได้ไหม
ได้ไปเลยไปเลยชิวเลย
ไปซ่อมชั้นบนละกัน
เดี๋ยวซ้ำเครื่องเอครับ
ไม้เซฟผมไปไหนหมดวะคำถามคำเดียวนะ
ก็แบบแบ่งกันใช้
หน้าหกด้วย
อุ้ยพุ่มนี้โคตรเนียนว่ะ
เออ
อืม
มันกลับมาเอาเครื่อง
พุ่มสวนเหรอ
ใช่ หายเฟดไปแล้วเฟดไปแล้วเฟดไปแล้ว
อยู่แถวแถวฮุก ใช่อยู่แถวฮุกอยู่เฟสแถวแถวฮุก
ไปช่วยพี่ไปช่วย
อยู่แถวฮุกอยู่แถวฮุก
อยู่ในฮุกเลย
วนแถวฮุกวนแถวฮุกอยู่
วนทำไมวะ
มันไปยังเอ
แล้วผมสลับใช่ใช่
มาแล้วเอ้ยไม่มา
killer killer
ไปแล้วเฮ้ยมันกลับมามันกลับมาเบลมันกลับมา
เฮียเอ้ยเครื่องเสร็จแม่งเห็นออร่ากูอีกคนอื่นช่วยแล้วกันกูไปละ
<laughs>
ชิบหาย
ไอพี่เปอร์ระวัง
อะ
เฮ้ไป
ไปไหนอะพี่
มามามานี่มานี่มานี่มันกลับมา
พี่ไปไหน
ผีกลับไปผีกลับไป
โอ้โหโดดตัดเลนเลยงั้นอะ
เอ้ามันไม่เอาพี่มันเอาเอ
หาเครื่องก่อน
ซ้ำอ่ะมันซ้ำ
เออ
เอ๊ะไอ้ใครน่ะเบลตรงมา สุดทาง
ฮะ
สุดทางเดิน
ใช่เหรอ
เบลหรือใครน่ะอ๋อเบลอยู่เครื่องตรงนั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้วิ่งติด
ใช่
อือวิ่งติดนิดเดียวเองใครแม่งเอาหน้าต่างมาไว้ตรงนี้วะ
เออไปไหนอ่ะ
มาดูเครื่องตรงนี้เผื่อมี ใครเอาหน้าต่างมาไว้ตรงนี้
เออ เดินผ่านไม้ด้วย
แย่แย่แย่มาก
แฟน
พี่เปิ้ลเห็นมันไหม
เฟด กำลังเฟดไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขวามือหนู
มาเหรอ
หายไปแล้วหายไปแล้ว
มาสิครับรออะไรล่ะครับไปสิครับ
โอ้โหเอ้ยทีเดียวเองแม่ง คนไปทำ
อ่า
quest
เดี๋ยวหนูไปช่วย
โอเคได้
มาแล้วพี่เอแข็งใจไว้ลืมตามมากดก่อน
<laughs> ไอ้แม่
ฮะ อะไร ตกใจ
พี่กดพลาด
โอเค
ไปไหนอะฮิวให้หน่อยได้ไหมล่ะ
ฮะ
ฮิวให้หน่อย
อะไรนะ
คนนี้ใครวะเนี่ย
ทำไม
ไม่สนใจ <laughs> แล้วน้อง
ทำอะไรรีบทำทำอะไรรีบทำกูกำลังจะตาย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเล่นเกมแป๊บหนึ่งนะ ออกประตูมาหรือเปล่า
เฮ้ย เบลอย่าเพิ่งติดเครื่องนะ99ไว้ก่อนมันไล่พี่เปอร์อยู่
โอเค โอเคครับ แป๊บนึงนะ
ให้พี่เปอร์หลุดก่อนแล้วค่อยติด
ใช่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 ไม่งั้นพี่โดน
หลุดยากตรงเนี้ยเออ
ไม่งั้นพี่จะโดนโมลี่ทันที
เดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่เปอร์พี่เปอร์อยู่ข้างล่างซ้ายเรา
โอเค
แล้วผมรอเปิดประตูล่างไอเบล
อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดต้องเอาพี่เปอร์ออกไปจากวงโคจรผีก่อน
โอเคผี มันหลุดหรือเปล่าวะ
ผีหลุด
ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจว่าหลุดหรือเปล่า
หลุดหลุดหลุดเจอติดเลยติดเลย
แจ๋วรอพี่
ติด
กำลัง
แจ๋วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กำลัง เฮ้ย
อย่าพึ่ง
มันอยู่กับผม เนี่ยติดได้แล้ว
โอเค ติดเลยโอเคโอเคโอเค
แล้วพี่จับเครื่องทำไมพี่จับเครื่องทำไมพี่เปิ้ลจับเครื่องทำไมพี่
เออ
พี่
เปิ้ลฟื้นฟูดิ
พี่ทำ quest พี่ทำ quest เอาเลยเอาเลยติดเลย
อ่ะเต็มที่เลยเอาเลยเต็มที่เอาเปิดประตูละ
ไอสัตว์แล้วมันก็เห็นออร่ากูโอเคทุกคน
นี่ <laughs>
เวลมันมา
อันหน้าฝั่งนี้พี่เปิ้ลไม่ได้หาพี่เปิ้ลเลย
ผมจะไปเปิดประตูฝั่งนู้น
กูไม่รู้แล้วฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนแล้วกูวิ่งหน้ามืด
ไปไป
ปัตตุปูปู
ไปหมดแล้วเนี่ย
ไป
ป
ไปูไปไป
ปู
มีใครเปิดประตูยังมีใครเปิดประตูยัง
โอ
เปิ้ดเลยเปิดเลยเอ๊ะเปิดเลยเปิดเลย
โอ้ผมจะเปิดยังไงก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเปิด
ไอ้เหี้ยมึงจะเล่นหนังอินเดียกับกูหรือไง
มาประตูฝั่งนี้มาประตูฝั่งนี้
คุณส้มมาแล้วเนี่ย คุณส้ม
พี่ส้มอยู่ไหน
ขอไปประตูฝั่งนู้นได้ไหมมารับหน่อย
มาได้ได้ได้มาเลยมาเลยมาเลย
ใครก็ได้มารับหน่อย
มาเลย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 จะเปิดประตูรอมาเลย
ใครก็ได้มารับหน่อย มารับหน่อยดีมาเลยมาเลยมาเลยไปมาเลยไปไปแล้ว
โอ้โหคว้าหลัง
อ้าว
พี่เปิ้ลออกมาซ้ำให้หน่อย
หนูถอนฮุกให้
ได้
99 98%โอ้ยมันลากไปไกลจังวะ
ไปฮุกไหนอะ
พี่อยู่ประตูอีกประตูนึง
หนูถอนฮุกไปแล้วอะ ก้าวไกลอะ
99แล้ว
แขวน
ไม่ทันน่ะถอนฮุกสวนไว้พี่เปิ้ลไปไหนอะ
จะไปช่วยเอ
อ๋อชอบความท้าทาย
อืม
ไอ้เชี่ยมาตรงนี้คุณส้มช่วยโอ้ยออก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 
เออ ออกดีออกดีออกได้ปะ
คุณส้มโอ้โหกูนำความชิบหายมาหาเขาแท้ๆ
ไม่
ไอ้เชี่ยเอ้ย
แล้ววิ่งกลับมาทำไม
ช่วยขอยิ้วหน่อย
ไปฮิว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 มันจะลากไป
เอ้ย ไม่ได้พี่
พี่ยังไงพี่ก็ตายยังไงพี่ก็ตาย
ยังไงพี่ก็โดนยังไงพี่ก็โดน
พี่เปิดไปเตรียมออกเบลรอเนียนช่วย
พี่เปิ้ลมาหยอหยอยีมันนี้
แขวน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 
ได้ พี่จะให้เขาตามพี่มา
เออเออล่อมาเลยล่อมาเลยล่อมาเลย
มาปะวะมา
เบลมา
เออ
แจ๋วช่วยเลย
สวย
ไป
เร็ว
เบลตีเลย
เลยพี่ต้อมไป
ไป
ออก
ไป
อีกประตูหนึ่ง
ไปเลย
พี่กลาง
ก็ได้อีกประตูหนึ่งก็ได้
คนละทีสองทีคนละทีสองที
คนละทีสองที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 
คนละทีสองที คนละทีสองที
คนละทีสองทีคนละทีสองทีคนละทีสองท
เย้ เย้
เอ
เย้
ทำไมมันขวาเอวะเมื่อกี้นี้
รอดสี่ว่ะอ้าว ไม่รอดสี่ดีกว่ารอดสาม
เอ
อาสาพี่เอเปิดประตูดิ
ไปเล่น
อ๋อ
อ๋อ
เปิด
เอโดน
ไป
มันขวามับ
คว้าหลัง
เล่น
เลย
ไปเล่นโคลอนดีกว่าเย่ไป
แอนนี่เหรอ ไทยหรือเปล่า
เล่นมาตั้งหลายเกมทำไมเกมนี้แม่งมันสุดวะ
คนไทยจริงๆด้วย
เหรอ โหตาจะปิดสุดเลย
เออเป็นคนไทย
ใช่สี่ห้าตาหลังคนไทยหมดเลย
มันมาก
มึงเอาความคับแค้นไปดิมึงจะได้ตื่น
นั่ง <laughs>
นี่ไงขอความแค้นสีเขียว
โอ้
นั่ง
ต้องจับ
อ้าว
หลบหลังล็อกเกอร์มันมาก
แน่นหน่อยด้วย
เอ้าก็ quest ผ่านไปแล้วทำไมมันไม่ให้ผ่านวะ bug อีกแล้วเหรอ เวรกรรม